ถ้าไม่เอาของประชาชนไปพิจารณาร่วมด้วย รายชื่อไปให้กับ ทางสำนักเลขาธิการ
ถ้าเรียกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอว่าเป็นร่างที่ถอนรากถอนโคนคสช.มากที่สุดคงจะไม่ผิดนัก ไอลอเสนอ 10 ประเด็นคือ 5 ยกเลิกนายกคนนอกยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปประเทศผู้บริหารท้องถิ่นแบบพิเศษใช้ระบบเลือกตั้งปกติและยกเลิกมาตรา 279 นิรโทษกรรมคสช. 5 แก้ไขคือนายกต้องเป็นสส สวต้องมาจากการเลือกตั้งสร้างระบบสรรหาองค์กรอิสระใหม่ปลดล็อกวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจพิเศษของสวและตั้งสสร.ร่างใหม่ทั้งฉบับ ผู้จัดการไอลออธิบายเหตุผลที่เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมดพร้อมกันแม้จะยอมรับว่าเป็นไปได้ยาก
ถ้าเราจะไปกลัวว่าสว250 คนเราเสนอยกเลิกแล้วเขาจะไม่โหวตให้อันนี้คือเราต่อรองแล้วและเราจะเสนอเอาลดอำนาจก็แล้วกันหรือว่าเปลี่ยนระยะเวลาให้สั้นลงอันนี้คือเราต่อรองเราเกรงใจในหน้าที่ของเราคืออะไรที่มันไม่ควรมีเราต้องเสนอให้ยกเลิกอะไรที่มันจะพาประเทศไปข้างหน้าได้ เช่น นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ควรต้องเป็นสสไหมควรต้องลงสมัครรับเลือกตั้งต้องเป็นสสหลักการแบบนี้เราต้องเสนอให้มันมีสุดท้ายแล้วถ้าจะเอาหรือไม่เอามันเป็นการตัดสินใจอำนาจของเขามันไม่ใช่อำนาจของเราอยู่แล้วนะครับทันทีที่เราเอารายชื่อทั้งหมดไปตั้งหน้าสภาเมื่อวันที่22 กันยา นั่นคืออำนาจเราหมดแล้วคือเราเสนอแล้วหลังจากนั้นเขาจะพิจารณาเองถ้าหากว่าเขาเห็นว่าไม่เห็นด้วย เพราะว่าสวชุดนี้ควรจะต้องมีอยู่ต่อไปเพราะเหตุอะไรเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องให้เหตุผลให้ได้
ครับ
ถ้าเขาให้เหตุผลไม่ได้เขาก็จำเป็นต้องรับเท่านั้นเอง
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลออาจจะสร้างความกังวลให้สมาชิกวุฒิสภาหรือสสฝ่ายรัฐบาลบางคนด้วยเนื้อหาที่จะมีผลเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสูง เช่นการแก้ไขนายกต้องเป็นสสเมื่อมีผลบังคับใช้พลเอกประยุทธ์ต้องหลุดจากตำแหน่งทันที หรือสวต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดจะทำให้สวชุดปัจจุบันต้องยุติบทบาท และร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เสนอทุกประเด็นเข้ามาในร่างเดียวไม่สามารถเลือกรับบางข้อหรือไม่รับบางข้อได้ แต่สำหรับสวคำนวณสิทธิสมานกังวลการยกเลิกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับปปช.จะส่งผลโดยตรงกับคดีทุจริต
กฎหมายป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยมันกำหนดลักษณะการกระทำความผิดของคดีทุจริตประพฤติมิชอบ ตามหลักกฎหมายเนี่ยเมื่อเรายกเลิกกฎหมายที่เป็นตัวกำหนดฐานความผิดแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีฐานความผิดให้ไปลงโทษใคร คนที่ถูกลงโทษคดีถึงที่สุดแล้วติดคุกอยู่แล้วเนี่ย เมื่อร่างของไอลอว์สมมุติว่ามีผลใช้บังคับตามนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะใช้เป็นข้อต่อสู้ยื่นต่อศาลขอให้ออกหมายปล่อยตัวเขา
ไม่มีกฎหมายที่มันลงโทษเขาแล้วนี่
เพราะไม่มีกฎหมายที่บัญญัติว่าเขากระทำความผิดแล้ว
ครับ
นะครับ หรือคนที่กำลังต่อสู้คดีอยู่กำลังจะเริ่มขึ้นศาลเพิ่งถูกกล่าวหาจากปปช.เริ่มขึ้นศาลเนี่ยนะครับเขาก็จะยกมาเป็นข้อต่อสู้ได้ว่ามันไม่มีกฎหมายกำหนดฐานความผิดแล้ว เกิดความเสียหายผม เชื่อด้วยความเคารพด้วยความมั่นใจว่าท่านผู้ร่างแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ร่วมลงชื่อไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศและท่านก็ไม่ได้เขียนกฎหมายเพื่อวัตถุประสงค์อันนี้แต่ไม่ว่าจะเพราะความ
ผลมันเป็นอย่างนั้น
ผิดพลาดหรืออะไรก็ตามแต่ผลเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แน่นอนถ้าร่างออกมาแบบนี้
ครับ นอกจากเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญของไอลอว์แล้วการได้รับทุนจากต่างประเทศเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สวบางคนหยิบขึ้นมาตั้งคำถามถึงความชอบธรรม
แล้วถ้าหากว่าองค์กรเหล่านี้ได้รับเงินจากต่างชาติแล้วมาร่างกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยผมถามพี่น้องประชาชนสิครับว่า ประเทศไทย ยังจะเหลือศักดิ์ศรีของประเทศหรือไม่ ประเทศไทย ไม่เคยเป็นขี้ข้าใคร ไม่เคยเสียเอกราช แต่ขณะนี้ มีองค์กรที่ชื่อว่าไอลอว์กำลังเสนอ แก้รัฐธรรมนูญ แล้วไปดูในรายละเอียดนะครับไม่เอาสักอย่าง แก้รัฐธรรมนูญหมวด1หมวด2ก็จะแก้นะประเทศไทยเป็นราชจักรหนึ่งเดียว แบ่งแยกไม่ได้ก็จะแก้ หมวด2หมวดพระมหากษัตริย์ก็จะแก้
ไอลอว์หรือโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนเกิดขึ้นในปี 2551 เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ต้องการส่งเสริมหลักสิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตย เสรีภาพ และระบบยุติธรรม ในเว็บไซต์ของไอลอว์ระบุแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจนมาจากต่างประเทศ แต่ที่อาจจะถูกเพ่งเล็งคือ Open Society Foundation หรือ OSF ก่อตั้งโดยจอร์จ โซรอสพ่อมดทางการเงินที่เคยโจมตีค่าเงินบาทไทยในวิกฤตต้มยำกุ้ง และกองทุน National Endowment for Democracy หรือ NED องค์กรที่ได้รับอนุมัติงบประมาณจากสภาคองเกรส แต่ไอลอว์ยืนยันการทำงานเป็นอิสระ
เราก็มองดูว่ามีกองทุนไหนบ้างที่มีวัตถุประสงค์ตรงกับเรา และเรารู้ว่ากองทุนนี้เนี่ยเป็นมืออาชีพจะไม่แทรกแซงการทำงานของเรา เราก็เขียนโครงการกิจกรรมทั้งหมด เราเป็นคนคิดทั้งรูปแบบเนื้อหาวิธีการเป้าหมาย เราออกแบบเอง แล้วเราก็นำเสนอโครงการไป ผมไม่เคยรู้จักคุณจอร์จโซรอสเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรและเขาจะทำอะไรแต่ว่า
แต่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของเงินของกองทุนนี้ใช่ไหมฮะ
เขาเป็นคนบริจาคเงินให้ตั้งกองทุนแต่กองทุนพอตั้งแล้วเนี่ยมันก็มีรายรับทางอื่นมีวิธีการบริหารจัดการกองทุนแบบของมันเองนะครับคณะกรรมการกองทุนคุณจอร์จโซรอสไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยOSF Open Society Foundation เนี่ยมีสำนักงานหลายสิบแห่งทั่วโลกและให้ทุนกับหลายสิบหลายร้อยประเทศทั่วโลกเวลาเราเดินทางไปที่ไหนเจอ NGO ประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียไนจีเรียญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยก็รับเงินจากที่นี่คล้ายๆกันนะครับโดยหลักการคือทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย
แม้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอว์ 5 ยกเลิก 5 แก้ไข อาจจะเป็นไปได้ยากในทางการเมือง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อเสนอของไอลอว์หลายข้อสอดคล้องกับผู้ชุมนุม รวมถึงการมีส่วนร่วมจากประชาชนกว่า 100,000 คน จนได้ชื่อว่าเป็นร่างของประชาชน การผ่านหรือไม่ผ่านร่างของไอลอว์อาจจะเชื่อมโยงกับสถานการณ์นอกสภาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
และมาถึงที่หน้าสภาแห่งนี้ มันคือชัยชนะ เป็นชัยชนะ19ของประชาชนครับ